ซึ่งบอกก่อนนะคะว่าเจ้า clay bar หรือเจ้าดินน้ำมันล้างรถตัวนี้ไม่ใช่ดินน้ำมันทั่วไปที่เอาไว้ให้เด็กเล่นนะ แต่เป็นดินน้ำมันที่สำหรับเอาไว้ใช้สำหรับงานล้างรถโดยเฉพาะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ใครที่ดูคลิปที่แล้วนะจะเห็นว่ากล้วย แนะนำเพื่อนๆเรื่องการล้างรถนะ แต่ยังไม่ได้เช็ดรถเลย ใครที่อยากจะย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ ลิงก์อยู่ข้างบนนี้ค่ะ เหตุผลที่กล้วยยังไม่เช็ดรถนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยกล้วยจะมาแนะนำเทคนิคการทำให้รถเรียบลื่น โดยใช้ clay bar ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งราคานะคะก็มีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน ค่ะ แต่ก้อนเนี้ยที่สภาพมันเป็นอย่างนี้นะ เพราะก้อนเนี้ยกล้วยใช้มานานมากแล้วค่ะ เวลาที่ซื้อมาก้อนหนึ่งเนี่ยใช้ได้เป็นปีเลยค่ะ แบบถูกและแบบแพงเนี่ยต่างกันไหมจากที่กล้วยลองใช้มาเนี่ยแทบไม่ต่างกันค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะได้ clay bar ไปลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกกันได้นะสำหรับการใช้ clay bar นะคะ พื้นที่ที่เราจะใช้ขัดเนี่ยจะต้องเปียกค่ะ ซึ่งกล้วยแนะนำให้เพื่อนๆทำหลังจากที่ล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่มีเศษทรายแล้วก็เศษฝุ่นบนตัวรถแล้วค่ะ ก่อนที่จะลง clay bar นะคะ ให้เพื่อนๆลองใช้มือลูบพื้นผิวตรงที่เพื่อนๆจะลง clay bar ค่ะ ตรงไหนสากๆนะ ก็ให้เพื่อนๆเน้นตรงนั้นเยอะๆค่ะ วิธีการใช้ clay bar นะคะ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือค่ะ แล้วก็ค่อยๆลูบเป็นก้นหอยแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ลง clay bar นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้มือลูบตามได้เลยค่ะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวรถเนี่ยนุ่มแล้วก็ลื่นขึ้นค่ะ ถ้ารถเราเริ่มแห้งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องฉีดน้ำลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าพื้นผิวแห้งเนี่ยจะทำให้ดินน้ำมันเนี่ยติดรถค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าดินน้ำมันเนี่ยติดรถนะคะ ก็จะทำให้เอาออกยากค่ะ นอกจากดินน้ำมันเนี่ยจะทำให้ผิวรถเรียบลื่นแล้วนะคะ ยังสามารถที่จะเอาคราบต่างๆออกได้อีกด้วยค่ะสำหรับคนที่จะขัดแล้วก็ลงแว็กในขั้นตอนต่อไปนะคะ การที่เราลงดินน้ำมันก่อนเนี่ยก็จะทำให้การขัดเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางครั้งเพื่อนๆจะเห็นว่า clay bar เนี่ยจะขายพร้อมกับน้ำยาละลายคราบค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อมาใช้คู่กันได้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ดินน้ำมันเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติค่ะสำหรับกล้วยเนี่ย clay bar เปล่าๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวกล้วยจะมาทำความสะอาดคราบยางมะตอยบนตัวรถให้ดูค่ะ แค่ถูเท่านั้นเองค่ะ ยางมะตอยที่ติดอยู่ก็หลุดออกมาแล้วค่ะ ดูนะคะนี่คือคราบยางมะตอยค่ะ เช็ดเช็ดถูถูเท่านี้เอง คราบก็หลุดออกมาแล้ว clay bar เนี่ยเหมาะสำหรับคราบเล็กๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคราบยางมะตอยใหญ่ๆใช้น้ำยาขัดหรือน้ำยาละลายยางมะตอยจะง่ายกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่ลูบๆก็ออกแล้วค่ะ clay bar เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบนตัวถังรถแล้วก็บนกระจกรถค่ะ อย่างคราบอันนี้นะคะ ก็คือพี่บูมเนี่ยเขาพ่นสีแล้วก็สะเก็ดสีนะคะ มาโดนกระจกรถค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะขัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะขัดออกหมดแล้วค่ะ จะสังเกตว่าสะเก็ดสีเนี่ยหลุดออกมาเลยค่ะ ละอองสีฝุ่นปูนคราบขี้ไคลเนี่ยสามารถใช้ clay bar เอาออกได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีคนถามว่าคราบขี้นกหรือว่าคราบยางมะม่วงเนี่ยเอาออกได้ไหม ถ้าเพิ่งโดนมานะคะ แล้วรีบใช้ clay bar ลงนะคะ สามารถเอาออกได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคราบที่เพื่อนๆทิ้งไว้นานแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาออกได้ค่ะ แต่รถเนี่ยก็จะเป็นรอยด่างนะคะ จากยางกัดสีรถค่ะและสำหรับการลง clay bar ที่กระจกนะคะ หรือว่าตามไฟหน้าเนี่ยก็สามารถลงได้ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถลบรอยคราบน้ำบนกระจกและหลอดไฟได้ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้กระจกเรียบลื่นค่ะ แล้วเวลาฝนตกเนี่ยก็จะทำให้น้ำไม่เกาะกระจกด้วย ซึ่งก็จะเหมือนกับการใช้น้ำยาเคลือบกระจก แต่ประสิทธิภาพเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะ เวลาที่เพื่อนๆใช้ clay bar เนี่ยส่วนที่ควรระวังนะคะ นั่นก็คือพลาสติกด้าน ยางต่างๆนะคะ ไม่ควรใช้มากๆเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ใช้ clay bar เนี่ยนะพื้นผิวควรจะต้องเย็นค่ะ ถ้ารถเพิ่งขับมาจอดร้อนๆเนี่ยแล้วเราไปลง clay bar เนี่ยจะทำให้ clay bar เนี่ยติดกับพื้นผิวรถค่ะ และรถเพื่อนๆที่ติดสติกเกอร์ก็ไม่ควรลง clay bar นะคะ เพราะว่า clay bar เนี่ยจะไปติดกับเนื้อสติกเกอร์ได้ค่ะ ลง clay bar เสร็จแล้วฉีดน้ำล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วน clay bar เนี่ยหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้เอามาทำความสะอาดในน้ำค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราถูนะคะ แล้วมีทรายออกมาเนี่ยก็ให้พยายามแกะทรายออกค่ะ ส่วนคราบยางมะตอยก็เหมือนกันนะคะ ก็ให้เราถูๆเอาคราบยางมะตอยออกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ วิธีการเก็บรักษา clay bar ที่ดีนะคะ เราจะต้องแช่น้ำเก็บเอาไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้ clay bar แห้งเนี่ยก็จะเสียไปเลยแล้วก็ต้องซื้อใหม่ค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วค่ะกับเทคนิคการใช้ clay bar นะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้เช็ดรถอีกเหมือนเดิม <laughs> รถเรายังคงเปียกอยู่นะคะ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปหน้าค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตาม TikTok เนี่ยก็อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามกันเยอะๆนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ผู้หญิงก็ดูแลรถเองได้ ให้กุ้ยทำให้ดูค่ะ